เอาละครับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าไททันนี่ตีก่อนถ้าโจมตีนะครับก็จะมี2ท่าหน้ากระทืบแบบ โหหน้าสะบัดเลย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ของ Open Dino World ยูฮู <laughs> เอาละครับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้าไททันนี่ตัวโคตรใหญ่ตุบไม่เจ็บนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่เลยน้องๆนี่ไททัน นี่วันนี้นะครับจะพาน้องๆมารีวิวเจ้าไททันตัวใหญ่ตัวโตตัวนี้นั่นเองเป็นไททันแสงนะครับที่พี่นะครับไปจัดการเช่ามาจากท่านแอดมินนะเพื่อจะเอามาโชว์นะครับศักยภาพให้กับน้องๆดูเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเลยนะครับก็สำหรับเจ้าไททันนะครับตัวนี้ มันสามารถฟาร์มอะไรได้ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันนะครับมาดูกันว่ามันฟาร์มได้ไหมเดี๋ยวกดโจมตีก่อนถ้าโจมตีนะครับก็จะมี2ท่าหน้ากระทืบแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งท่านะครับเป็นท่านี้ วับ ตุ้มนี่ ตุ้มโอ้โห ท่านี้เท่ไหมตุ้ม ตุ้มมันแรงไหมเนี่ยท่านผู้ชม พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันแรงป่ะเดี๋ยวขอแบบหาตัวอะไร test ก่อน ตัว test นี่เด้ลองดูแรงป่ะแรงป่ะแรงป่ะ1 2 3ตุ้มว้าว เฮ้ย โอ้โห จะว่าไปมันก็โคตรแรงเลยนะน้องๆ เข้าเขต PVP แล้ว โอ้โห เฮ้ย โคตรแรง damage โอ้ my god ท่านผู้ชม อุ้ยแท่นจับสัตว์ของใครเนี่ย ของเผ่าน้องฟิวนะเราทำลายทิ้งดีไหมท่านผู้ชม <laughs> ลองทำลายเดี๋ยวค่อยมาตั้งให้ใหม่ดู ตุ้ม ทำลายปะวะมันพังไหมเนี่ย พังไหมพังไหม ตุ้ม2ทีไม่พังเหรอ3ทีไม่พังเหรอ เฮ้ย แต่อีทีไม่พังหรอเฮ้ยทำไมไม่พังท่านผู้ชมหรือเป็นพันธมิตรกัน โอ้โหเป็นพันธมิตรกันท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ Foundation 15,000นะครับมาดูกันว่าพี่จะทำลายได้ไหมโอเคเดี๋ยวออกพันธมิตรน้องฟิลก่อนทำลายแท่นชุบน้องฟิลให้ดูเลยท่านผู้ชม ชึบโพไซดอนแป๊บหนึ่ง อันไหนวะพันธมิตรอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หาเผ่าน้องฟิลไม่เจอนะครับสักครู่ โพไซดอนใช่ไหม โพไซดอน ใช่น้องเผ่าโพไซดอนนะครับโอเค อยู่ไหนอ่ะ ท่านผู้ชม หาไม่เจอ ขอดูอีกที อันนี้เผ่าเอเดน โพไซดอนโพไซดอนโพไซดอน เอา ท่านผู้ชม หาไม่เจอนะครับเผ่าน้องฟิลนะ โอ้โหสงสัยจะ bug ท่านผู้ชม อดกันกะว่าจะทำลายโชว์ซะหน่อย กะว่าจะกระทืบ Foundation โชว์ซะหน่อยปะโรเอ้ย แหม ไม่ได้เลยท่านผู้ชม โหบอกเลยว่าจะโชว์ความแรง นี่โคตรเท่ท่าโจมตีหลักๆก็มี2ท่านะครับท่ากระทืบนะครับ2เท้าหน้านะแล้วก็ท่าเหยียบเท้าหลังนะครับเดี๋ยวพี่ดูแรงแค่ไหนวะ ไอเต่าตัวนี้ เดี๋ยวพี่หาเต่ากัน นี่ท่านผู้ชมเจอเต่าเจอเต่า อยู่ไหนอะ <laughs> นี่ ไหนวะทำไมพี่ส่องไม่เห็นอะ เต่าอยู่ไหน เจอแต่นกอะท่านผู้ชมเต่า นี่ 2,500 ท่านผู้ชมมาดูกันว่ากระทืบทีเดียวตายไหม1 2 3ตุ้ม โดนปะวะไม่โดนท่านผู้ชม1 2 3ตุ้มโอ้ยทีเดียวแตกว่ะ โอ้โหโคตรแรงอันนี้แรงจริงว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ถ้ามันแรงเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย แม่มอสตัวนั้นเลือดเท่าไหร่ครับ 2,800 น้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่าทีเดียวตายไหม 2,800 นะครับกินยากลางคืนก่อน1 2 3ตุ้มโอ้ย 2,800 ไม่ตายว่ะ โหหน้าสะบัดเลย โอ้ ตุ้ม โคตรโหดมันโกรธใครมา damage รุนแรงจริงครับน้องๆนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหโหดจริงโหดจังท่านผู้ชม เอาละครับน้องก็เป็นว่านะครับ EP นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนดีกว่าครับน้องๆเพราะว่าแม่รู้สึกว่ามันจะเดินช้าซะเหลือเกินนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าไททันนะก็หลักๆก็จะมีท่าโจมตีอยู่2ท่านะครับนั่นคือ1ท่ากระโดดเหยียบสองเท้าคู่แบบนี้เลย ตุ้ม stamina หมดแล้วน้องเอากลับบ้านไงครับท่านผู้ชมงานเข้าแล้วทีนี้ stamina หมดโอ้โห นี่แหละข้อเสียส่วนท่าที่2นะครับเป็นท่านี้เลย เดี๋ยวท่านี้ครับ กระทืบ ตึม ตึมโอ้โหโคตรแรงท่านผู้ชมเอาละครับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆสำหรับการรีวิวเจ้าไททันนะเอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับพี่ก็ต้องกลับไปทำเป็น ARK Offline แล้วนะครับเพราะว่า สำหรับบอสต่างๆพี่ก็มารีวิวครบแล้วนะครับ EP ต่อไปเราก็จะกลับไปสู่โหมด ARK Offline กันแล้วนะครับ EP นี้ ARK ออนไลน์ก็ต้องขอเบรกไว้ก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะ part นี้ก็ bye bye สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับน้องรักของพี่ bye bye สวัสดีครับ